นี่คือชมพูพันทิพย์หรือตะเบบูย่าซึ่งคนไทยนิยมเรียกกันว่าซากุระเมืองไทยเช่นเดียวกับดอกพญาเสือโคร่งทางภาคเหนือเป็นไม้ยืนต้นผลัดใบวงเดียวกันกับเหลืองปรีดียาธรมีความสูงประมาณ 8-25 เมตรนิยมปลูกเพื่อใช้เป็นร่มเงามีจุดเด่นอยู่ที่ดอกสีชมพูสวยงามและบานพร้อมกันอย่างที่เห็นครับ
ต้องปลูกประมาณสัก5 ปีขึ้นไปถึงจะเริ่มให้ดอก แต่5 ปีขึ้นไปถ้าเกิดภูมิอากาศไม่เหมาะสมเนี่ยดอกอาจจะช้า นะเพราะฉะนั้นก็การออกดอกเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ แล้วก็สภาพของภูมิประเทศนะครับเป็นหลักครับ
ดอกชมพูพันทิพย์จะบานชูช่อประมาณ 2 สัปดาห์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนลักษณะดอกจะคล้ายกับดอกผักบุ้งหรือว่าปากแตออกเป็นช่อตามกิ่งก้านช่อละ 5-8 ดอกส่วนการขยายพันธุ์สามารถเพาะเมล็ดหรือว่าตอนกิ่งก็ได้
พื้นที่ที่จะปลูกในประเทศไทยเนี่ยปลูกได้ทั่วไป แต่การออกดอกเนี่ยอาจจะช้าในบางพื้นที่ที่อากาศอาจจะไม่ได้มีฤดูหนาวที่หนาวพอสมควร
ปีนี้อากาศหนาวมาไวต้นชมพูพันทิพย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนออกดอกและบานไวกว่าทุกปีคุณผู้ชมที่ต้องการชมความงามสัมผัสกับบรรยากาศสวยๆก็สามารถไปชมกันได้จนถึงวันที่ 6 มีนาคมนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแต่ต้องขอความร่วมมือให้ชมและเก็บบันทึกภาพความทรงจำเท่านั้นไม่เด็ดหักหรือว่าทำลายเพื่อให้ความสวยงามยังคงอยู่จนกว่าจะหมดฤดูกาล